สวัสดีค่ะทุกคน บ้านใครกำลังฝนตกแบบนี้บ้างไหมคะ โอ้ บ้านอยู่ที่ไหนคะคุณสายไหม ตอนนี้กำแพงเพชรตกหนักมากเลยค่ะ อ๋อ บ้านผากูด บ้านผากูด อู้ที่นู่นอากาศเย็นไหมคะ ที่นี่ตกทุกวันเลย ที่นี่ตกตั้งแต่ตี 2แล้วค่ะ ตกแบบนี้ตกตกหยุดหยุดแต่ส่วนมากจะตกมากกว่า ผ้านี้ซักไว้ ถึงกับไม่แห้งกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะ อยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่ประมาณบ่ายเดี๋ยวก่อนนะคะ ขอดูก่อน อยู่ที่นี่บ่าย 2:30แล้วค่ะ 14:29 อยู่ที่นี่ร้อนมากเลยครับ บางครั้งก็ตก บางครั้งก็ไม่ตก ระวังไฟช็อต ใช่ ระวังไฟช็อต ระวังกันด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดฝนตกนี่ กลัวมากเลย ไฟดูด ที่นี่แถวบ้านหลังจากที่ บ้านของ นี่เองแล้วก็อีกสองสามหลังอะ ก็ใกล้จะท่วมแล้วนะคะ แต่ว่า บ้านแววก็ ถมเขาเรียกว่าเอาดินขึ้นอะสูงมากเลย slope อยู่ตรงโน้นเห็นไหมคะ ตรง slope ตรงโน้นอะทางขึ้นมันชันมากเลย แต่บ้านอื่นอะเกือบท่วมแล้วค่ะ แต่ปีที่แล้วนี่ก็ท่วมนะคะ แต่ว่า ตรงจะท่วมตอนที่ฝนน่ะจะหมดฤดูกาลแล้ว แต่ตอนเนี้ย เห็นเขาบอกว่าเดือนสิงหากับเดือนกันยา พายุจะมาอีกสองลูก ลูกนี้ น่าจะเป็นลูกแรกไหมคะ ลูกแรกยังท่วมแล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดลูกที่สองอะ โอ้โห กลัวมากเลยเพราะว่าแต่ว่าก็เตรียมไว้แล้วแหละว่าถ้าเกิดน้ำมานะมันจะก็จะหนุนอยู่ด้านหลัง ด้านหลังมันจะเป็น น้ำที่เขาขุดไว้อะขุดบ่อใหญ่ๆอะเหมืองเออเขาเรียกว่าเหมืองเขาขุดไว้ มันก็จะหนุนจากตรงนั้นมาก่อน ก็เตรียมไว้เอาของที่สำคัญขึ้นรถไว้ จะได้ขี่ออกทัน เมื่อกี้ฝนตกก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ อันนี้ลมมันพัดตั้งแต่ตี 2ค่ะ ลมพัด มัน หล่นเลย ตรงนี้มืดเลยนะคะ แล้วก็ ตรงฝั่งนู้นก็จะเริ่มแดดออกมาแล้ว แต่ฝั่งนี้ก็ยังมืดมืดอยู่ แต่เมื่อคืนลมแรงมากเลย จนตรงเนี้ยโต๊ะนั่งกินข้าวหน้าบ้านอะ ล้ม ยังไม่ได้ไปหุบไว้เลยค่ะ แต่ไหมมันล้มอะ แต่บ้านตรงนู้นอะที่มีบ้านคนที่เห็นหลังคาไหมคะ อย่างเงี้ย บ้านพื้นบ้านของเพื่อนบ้านอะ จะเกือบติดพื้นเลยนะ จะยกพื้นสูงขึ้นประมาณขนาดเนี้ยเอง ประมาณเนี้ย เหมือนบ้านทั่วไปค่ะ ไม่ได้แบบยกขึ้นว่ามีบันไดเดินขึ้น ถ้าเกิดมันหนุนมาบ้านหลังเนี้ยก็จะท่วมก่อน คนอื่น เพราะว่าบ้านที่อยู่ด้านในตรงโน้นน่ะเขาจะเป็น2ชั้น แต่ว่าเขาบอกว่าตั้งแต่ปี54ใช่ไหมคะที่มันท่วมอ่ะ ที่มันท่วมมาเยอะๆอ่ะเขาบอกว่ามันท่วมจน ชั้นที่1อ่ะ มิดเลยนะคะ เขาได้ไปอยู่ชั้น2กัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ตอนนี้ฝนก็ หยุดตกแล้ว กำลังจะหยุด เดี๋ยววันหลังในคลิปนะคะ จะถ่าย บ้านเพื่อนบ้านอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ข้างถนนเลย ที่น้ำตอนนี้ก็จะเอ่อมาตรงพื้นบ้านตรงที่เขานอนแล้วตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูลงในคลิปนะคะว่าตอนนี้น้ำมันหนุนขึ้นมาขนาดไหนแล้วค่ะ เดี๋ยว มาเชื่อมต่อ อ๋อ